สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ห้องสองปีที่สี่ห้องหกแล้วก็ปีที่สี่ห้องแปดทุกคนนะครับในคลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่อ่าน่าจะเป็น อี พี ที่หกที่เจ็ดแล้วนะครับที่เรามาเจอกัน ครับก็ ดีใจนะครับที่ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราก็จะมาต่อเนื่องในเรื่องที่ผ่านมานะครับเรื่องที่ผ่านมาเราก็จะไปเรียนเกี่ยวกับชนิดของเซตนะเซตจำกัดเซตอนันต์อย่างเงี้ยครับ นี่ครับคลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับในเรื่องของเซตที่เท่ากันและเซตที่เทียบเท่ากันเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ง่ายแค่สังเกตแค่ ตัว ตัวจำนวนแค่นั้นเองนะครับว่ามันมี แค่เล็กๆทิกเล็กๆน้อยๆดังนั้นคลิปนี้น่าจะไม่ยาวนะครับแล้วก็ให้พวกเราไปทำฝึกหัดนะครับอันนี้เล็กๆน้อยๆนะครับน่าจะทำได้นะครับอ่ะมาเริ่มเลยดีกว่า อันนี้มาปุ๊บขอเพิ่มให้ตัวอย่างมาเลยนะครับอ่ะเซตที่เท่ากันแล้วก็เซตที่เทียบเท่ากัน กันตรงไหนนะครับอ่ะสรุปให้เลยครับเซตที่เท่ากันคือสมาชิกเหมือนกันทุกตัวและจำนวนต้องเท่ากันฟังดีๆนะ เซตที่เท่ากันนะครับ จะ สมาชิก เหมือนทุกตัว เหมือนทุกตัว แล้วก็ จำนวน สมาชิก เท่ากัน อ่าเนี่ยถ้าเซตที่เท่ากันคือเท่ากันคือเปิดคือมันเท่ากันทั้งหมดนะครับแต่ถ้าเทียบเท่าเทียบเข้า สมาชิกไม่ต้องเหมือนก็ได้ครับไม่ต้องเหมือนแต่ขอจำนวนเท่าพอ จำนวนสมาชิก เท่ากัน พออันนี้จบแล้วนะ โอเคไหมครับถ้าเท่ากันสมาชิกทุกตัวเหมือนกันและจำนวนเท่ากันแต่ถ้าเทียบเท่าคือขอแค่จำนวนสมาชิกเท่ากันพออ่ะงั้นเรามาลองดู A มีสมาชิกกี่ตัวครับ A มีสมาชิก สามตัว B มีสมาชิกสามตัวสมาชิกเหมือนกันทุกตัวหรือไม่อ่ะถ้าเหมือนกันติ๊กถูก เหมือนนะครับอันนี้เหมือนกันทุกตัวหรือไม่ไม่เหมือนเพราะเลขหนึ่งไม่ใช่ อันนี้เหมือนกันทุกตัวไหมครับเหมือนใช่ไหมครับถ้าสองตัวเขียนเพียงแค่หนึ่งตัวก็เขียนใหม่กลายเป็น A B แล้วก็ C อ่ะซูมให้อีกสักนิดนึงนะครับ A B แล้วก็ C นะครับโอเค อันนี้เหมือน อันนี้ไม่เหมือนนะครับโอเคไหมครับไม่เหมือนเพราะว่า A มันเซต A มันคือ A B C เซต B มันคือสอง ห้า เจ็ดนะครับแต่จำนวนสมาชิกเท่ากันนะอ่าต่อมาเซต A เหมือนไหมไม่เหมือนเพราะว่าเซต B อะครับมันคือเซตจำกัดใช่ไหมมันรู้ตัวสุดท้ายแต่อันนี้คือเซตอนันต์อันนี้ก็ไม่เหมือนนะครับต่อมาข้อต่อมา สอง สี่ หกร้อยถึงสอง สี่ หกร้อยอันนี้เหมือน พอต่อมาหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าไปถึงเก้าสิบเก้าอีกตัวหนึ่งคือสอง สี่ หกไปจนถึงหนึ่งร้อยอันนี้ก็ไม่เหมือนเพราะว่าอันนึงคือเลขคู่อันนึงคือเลขคี่ถูกต้องไหมครับอ่าต่อมา ข้อนี้อ่าอาจจะดูยุ่งยากนิดนึง A ในเซตนี้ดูข้างในครับมันมีสมาชิกสองตัวคือ A แล้วก็เซตของ B อ่าฝั่งนี้มี A กับมี B อ่าเหมือนไหมไม่เหมือนครับ ต่อมาข้อที่ข้อสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้มีสมาชิกกี่ตัวมีหนึ่งตัวคือเซตของ A กับ B ดูดีๆนะเด็กๆนะแต่อันนี้มีแค่ อันนี้มีสองตัวคือ A กับอะไรครับ A กับ B ดังนั้นสมาชิกไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ดูดีๆนะครับจำนวนสมาชิกกับสมาชิกอ่ะไปลองดูครับ เขาบอกว่าเซตแต่ละคู่อ่าเซตแต่ละคู่ ที่มีสมาชิกเหมือนกันทุกตัวเรียกว่าเซตที่เท่ากันเขียนไว้เลยนะเซตแต่ละคู่ที่มีจำนวนสมาชิกอ่าที่มีสมาชิกเหมือนกันทุกตัวเหมือนกันทุกตัวเรียกว่าเซต ที่เท่ากัน โอเคต่อมาเซตแต่ละคู่ที่มีแค่จำนวนสมาชิกเท่ากันแค่จำนวนสมาชิกเท่ากันสามกับสาม สี่กับสี่แต่ไม่สนใจว่ามันเหมือนกันหรือไม่อันนี้เขาเรียกว่าเซต เทียบเท่ากัน อันนี้ก็เซตเท่ากันครับไม่มีคำว่าเซตที่นะ เซตเท่ากันกับเซตเทียบเท่ากัน ครับโอเคนะเด็กๆครับ โอ้อย่างที่KruSaMบอกเนี่ยขนาดKruSaMอัปโหลดวิดีโอคลิปมาเนี่ยยัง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 ขนาดนี้เลย KruSaMเอาอะไรออกก่อน อืมมันมีอ๋อมีโปรแกรมอื่นร่วมอยู่ด้วยนะครับอ่ะ โอเคไหมครับอ่ะมาดูข้อนี้ครับ เซต ที่เท่ากันคืออะไรอันนี้ขอให้นิยามมานะครับเซต A เท่ากับเซต B คือเซตที่มีสมาชิกเหมือนกันทุกตัวเขียนแทนด้วย A เท่ากับ B นะครับแต่ถ้ามันไม่เท่ากันคือมีสมาชิกหนึ่งตัวที่ไม่เป็นสมาชิกของกันและกันแค่นั้นเอง ครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับอันนี้เห็นไหม A คือหนึ่ง สอง สาม B คือสาม สอง หนึ่งมันตัวเท่ากันมันเท่ากันจำนวนเท่ากันแสดงว่ามันเท่ากันนะครับก็ไปลองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ต่อมาข้อที่อันนี้ A ไปลองดูนะครับตัวอย่างที่สิบเอ็ดเห็นไหมตัวอย่างที่สิบเอ็ดเขาบอกว่าเซตใดต่อไปนี้ บ้างเป็นเซตที่เท่ากันอ่าเซตใดต่อไปนี้บ้างเป็นเซตที่เท่ากัน A คือ x ที่เป็นพยัญชนะในคำว่ากรรมการก็เป็นก ล ม หมดแล้วเห็นไหม B ก็เป็นเซตอะไรบ้างพยัญชนะในม ลแล้วก็คอ่า ต่อไป C C เป็นพยัญชนะในคำนี้ก็เป็นม ก ล ค อ่าหมดแล้ว อืม ต่อไป D คือ รกม อืม แสดงว่าเซตที่เท่ากันตอนนี้นะครับ เซตที่เท่ากันตอนนี้คือมีแค่เซตอะไรครับ A กับเซตอะไรครับ เซต A กับเซต D เท่ากัน อืม อันนี้นอกนั้นไม่เท่าหมดเลยครับ ครับผม อ่า ต่อไปไปดูข้อนี้ข้อสองเขาบอกว่า E คือเจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ดไปจนถึงสองร้อยสิบสามอ่า x F คือเซตของ x นะ โดยที่ x จะเท่ากับ x เจ็ดคูณกับ n นะครับ แล้ว n ต้องน้อยกว่า อ่า n เป็นจำนวนนับที่น้อยกว่า ห้าสิบ อ่า ตัวแรกคือเจ็ด อ่า ตัวแรกคือเจ็ดหนูลองแทนตัวแรกดิ n เป็นจำนวนนับที่น้อยกว่าห้าสิบแสดงว่าจำนวนนับที่น้อยกว่าห้าสิบ สอง สาม สี่ ไปเรื่อยจนถึงอะไรครับ สี่สิบแล้ว สี่สิบเก้าอ่ะ เราก็มาลองดูว่า เอ๊ะตัวแรกมันใช่เลขเจ็ดไหม ก็ไป x เท่ากับ เจ็ดคูณหนึ่งเท่ากับเจ็ดอ่ะได้ ทีนี้ตัวสุดท้ายนะครับ x จะได้เท่ากับสามสี่สามไหม ก็เจ็ดไปคูณกับสี่สิบเก้า สิบเก้า หก สามไปสามทดหก เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด เป็นสามสี่อ่ะพอดีเลยครับ คราวนี้เท่ากันนะครับ เท่ากันนะคราวนี้ก็ลองไปดูครับ เซตของจำนวนเต็มนะครับ เซตของจำนวนนับที่น้อยกว่าจำนวนเต็มนะครับ n เป็นจำนวนเต็มที่น้อยกว่ายี่สิบห้าก็ตั้งแต่ยี่สิบสี่เป็นต้นไปยี่สิบสามไปจนถึงหนึ่งต่อมา m เป็นจำนวนนับเหมือนกันจำนวนเต็มเหมือนกันนะครับ ไปเรื่อยๆนะ อันนี้จำนวนเต็มไปเรื่อยๆเลยเด็กๆ KruSaM ดูผิดนะครับ ไปเรื่อยๆก็คือน้อยกว่ายี่สิบห้าใช่ไหมครับ ไปเรื่อยยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสองก็เลยลงมาอย่างเงี้ยครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ไม่เอายี่สิบห้านะ ยี่สิบสอง ไปเรื่อยแบบนี้ครับ นี่คือ k ลดลงไปเรื่อยๆครับนะครับ อ่า ฝั่งนี้ L L คืออะไร L เริ่มตั้งแต่ยี่สิบห้าลงมา ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ไปเรื่อยๆ แบบนี้ แต่ข้อนี้มันไม่เท่ากัน เพราะว่ายี่สิบห้าของ L ไม่เป็นของ K ดังนั้นข้อนี้ K ไม่เท่ากับ L อันนี้ E เท่ากับอะไรนะครับ E เท่ากับ F นะครับ อันนี้ก็ไม่ยากนะ อันนี้ไม่ยากนะครับ อ่ะ มาดูเซตที่เทียบเท่ากัน เซตที่เทียบเท่ากันคืออะไรนะครับ เขาบอกว่าเซตที่เทียบเท่ากันหมายถึงเซตที่มีจำนวนสมาชิกนะครับ เท่ากันนะครับ สามารถจับคู่แบบหนึ่งต่อหนึ่งได้นะครับ อ่า แบบนี้ได้ครับ เห็นไหม A มี A B C B มี หนึ่ง สอง สาม อ่า A เทียบเท่ากับ B แต่ A ไม่เท่ากับ B นะ A มี ศูนย์ หนึ่ง อ่า ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง B มีอะไรครับลบหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์อ่ะมันเทียบเท่าแล้วมันเท่าเลยใช่ไหมจำนวนสมาชิกก็เท่าและตัวเหมือนกันทุกตัวแบบนี้คือเท่ากันครับ อันนี้ต่อมาอันสุดท้ายอันนี้สำคัญครับมีสามตัวมีสองตัวทั้งไม่เทียบเท่าแล้วก็ไม่เท่ากันเลยครับ เห็นไหมครับ อืมเขาจะสรุปว่า อ่าเวลาที่ทำจริงๆอะครับถ้าสมมุติว่า จำนวนเท่า ตัวเหมือนกันหมดเลยมันจะเป็นทั้งเทียบเท่าแล้วก็เท่ากันครับแต่ถ้าแค่จำนวนเท่ากันและแต่ตัวไม่เหมือนกันมันจะไม่ได้ว่ามันเท่ากันนะครับอันนี้ลองไปลองดูครับอ่ะไปดูข้อสิบสองตัวอย่างที่สองจงพิจารณาว่าเซตใดต่อไปนี้ที่ เท่ากันและเทียบเท่ากัน อ่าอันนี้ A กับ B ข้อที่หนึ่ง A คือหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด B คือเจ็ด สาม ห้า หนึ่ง อ่าอันนี้ A เท่ากับ B และ A เทียบ เท่า B อ่า ต่อมา C C คืออะไรครับ C คือสอง สี่ หก D คือสี่ หก สอง หก แปดมันเขียนตัวซ้ำได้หนึ่งตัวใช่ไหมอันนี้ก็จะได้ว่า C เท่ากับ B นะครับและ C เทียบ เท่า D ต่อมาข้อสามนะครับข้อสามเป็นจำนวนเต็มที่มากกว่าหนึ่งแต่น้อยกว่าสี่แสดงว่า A คืออะไรบ้างครับ A คือ สอง สาม B คืออะไร B คือจำนวนเต็มที่ยกกำลังสองแล้วลบสี่ได้ศูนย์ก็คือเลขลบสองกับสองครับ C คือจำนวนเต็มบวกนะที่อ่าที่อะไรล่ะที่คูณกันได้หกลบกันได้ห้าผมต้องแยกตัวประกอบออกมาอันนี้อยู่ในมสาม นะครับลบสองกับลบอะไร ลบสองกับลบสาม อืมเห็นไหมดังนั้น x เท่ากับสองกับสามโอเค อะไรที่เท่ากันก็จะได้ a เท่ากับ c แล้วก็ และ a b c เทียบเท่ากัน ทั้งหมด นะครับเทียบเท่ากันทั้งหมดต่อมา x คือพยัญชนะอ่า x เป็นจำนวนเต็ม คี่ที่น้อยกว่าสิบ อ่าจำนวนเต็มคี่ที่น้อยกว่าสิบมีเลขอะไรบ้างจำนวนเต็มคี่ที่น้อยกว่าสิบ x x ใหญ่นะจำนวนเต็มคี่ที่น้อยกว่าหนึ่ง สอง สามเอ้ยไม่ใช่หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าอ่าอู้จำนวนเต็มคี่ที่น้อยกว่าสิบเหรอ ไม่ได้บอกด้วยว่าเต็มคี่บวกคี่ลบถูกต้องไหมครับจำนวนเต็มคี่นะแสดงว่ามันลบไปเรื่อยๆเลยครับน้อยกว่าสิบก็มีเลขตั้งแต่อะไรเก้า เจ็ด ห้า สาม หนึ่ง ลบหนึ่งไปเรื่อยๆเลยครับ อ่ะแต่ y มันคืออะไร y ถ้ามันบอกว่าจำนวนเต็มคี่บวกอันนี้ได้ครับ อันนี้หนึ่ง สาม ห้า เจ็ดอันนี้ไม่เทียบเท่ากันครับไม่เทียบเท่าแล้วก็ไม่เท่าครับ ไม่เทียบ เท่า และ ไม่เท่ากัน โอเค ต่อไปข้อที่ห้า U เป็นอักษรไทย อ่า U เป็นอักษรไทย อักษรไทยก็คือพยัญชนะใช่ไหมครับ อ่า ทีนี้เขาบอกว่า C เท่ากับเซตของ x นะครับ ที่ x อยู่ในพยัญชนะนี้ก็เป็น ซอโซ่ ซอกซอนครับ ออ่าง กอไก่ นอหนู D คือ พยัญชนะในคำว่าช้อนกัน ชอช้าง อซอโซ่ ออ่าง นอหนู กอไก่ เหมือนกันไหม เหมือนกัน แสดงว่า A เท่ากับ B และ A เทียบ เท่า คำว่า เท่ากันยังไงก็เทียบเท่าครับ ต่อไป E คือเซตของจำนวนตรรกยะนะ อันนี้ตรรกยะเรียนไป ตรรกยะ ที่คูณกันกับสองลบกันกับหกแล้วได้ศูนย์มันก็คือเลขอะไรครับ เลขสาม เห็นไหมครับ ย้ายข้างก็ได้แล้วครับ F คือจำนวนเต็มบวกนะ อ่า ที่น้อยกว่าอะไรครับ ที่น้อยกว่าหนึ่ง แต่มากกว่าลบสี่ซึ่งมันไม่มีหรอกทางหรอกครับจำนวนเต็มบวกอะไรที่จะน้อยกว่าหนึ่งไม่มี ดังนั้นข้อนี้ตอบเซตว่าง ข้อนี้ตอบเทียบเท่าหรือไม่เทียบเท่า อ่า E ไม่เท่ากับ F แล้วก็ E ไม่เทียบเท่า F อ่ะไปดู worksheet ครับ worksheet นะครับ worksheet จะมีอยู่ประมาณ กี่หน้า อ่า หน้าเดียวนะครับ วันนี้ก็น่าจะเป็นหน้าเดียวพอนะครับทำไว้นะครับเด็กๆครับ อ่าครูแซมทำข้อหนึ่งให้ดู ตัวพิจารณาว่าเซตต่อไปนี้เป็นเซตที่เท่ากันหรือไม่ครับงานนี้นะทำให้หน้านี้นะทำหน้านี้ให้เสร็จนะครับ อ่ะ โอเค เขาบอกว่าเซตต่อไปนี้เทียบเท่าเท่ากันหรือไม่ A คือเซตของจำนวนเต็มบวกครับ โดยที่ น้อยกว่าสิบและหารด้วยสองลงตัว น้อยกว่าสิบแล้วหารด้วยสองลงตัว เป็นจำนวนเต็มบวกก็มีเลขสองเลขสี่เลขหกเลขแปด B คือเซตของ อ่า อันนี้ไม่ได้บอกด้วยโอ้เป็นเซตของจำนวนจริงมั้งเนี่ยนะครับ เป็นเซตของจำนวนจริงซึ่งมันมีเยอะมากนะครับ มีตั้งแต่ทศนิยมเลยอะไรเงี้ยครับ โอ้ B เนี่ยมีมีจำนวนเยอะมากเลยนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า เอาเป็นว่า KruSaM ให้เป็น KruSaM เพิ่มให้ก็แล้วกันเป็น x เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มก็แล้วกันนะ จะได้ให้เข้าใจแล้วมันคิดง่ายอ่ะก็ b ก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ แสดงว่า a ไม่เท่ากับ b ครับ ก็ทำไปเรื่อยแบบนี้ครับ เห็นไหมครับเด็กๆการบ้านมีแค่นี้พอแทนค่าลงไปก็ได้นะครับตอบแค่ว่า a เท่ากับหรือไม่เท่ากับสัญลักษณ์แค่นั้นเองนะครับใส่สัญลักษณ์ถ้าแจกแจงได้ก็แจกแจงนะครับเด็กๆครับโอเคแล้วพบกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับแล้วก็ฝากในเรื่องของการทำงานด้วยนะครับอยากให้ช่วยกันนะครับแล้วก็ ช่วยกันเนี่ยนะครับ ตั้งใจเรียนแล้วก็มีอะไรก็ถาม KruSaM ได้นะครับสำหรับคลิปนี้มีไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ